ไปดูค่ะว่าโรงเก็บรถของคุณลุงมีอะไรบ้าง มีสิ่งของมีค่า หรือเปล่าตามมา สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมียฝรั่งฝั่งอเมริกาค่ะสำหรับคลิปนี้คุณลุงเปิดโรงเก็บรถหรือการาชนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวตามบนิดมาชมว่าในโรงเก็บรถในการาจของคุณลุง เขาเก็บอะไรไว้บ้างน่าสนใจหรือเปล่า มาดูคุณลุง เป่าลูกเมเปิ้ลนะคะเพื่อนๆ ลูกเมเปิ้ลเต็มพื้นค่ะ แบบนี้นะคะ เป็นเครื่องเป่าแบบมือถือ เครื่องนี้เครื่องเล็กนะคะ เป็นเครื่องเล็กๆเบาๆ Yes okay I do เจ้าเครื่องนี้นะคะ เครื่องนี้จะใช้แบตเตอรี่นะคะเพื่อนๆนี่แบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าบันนิดยังไม่ถอดออกหรอกนะคะ เพราะว่าแบตเตอรี่มันยังเต็มอยู่นี่ค่ะ แบตเตอรี่ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวตามไปดูป้านิด อาจ เป่า ลูกเมเปิลกันบ้างค่ะ มันจะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวตามมาดูป้านิดกัน ระบบการทำงานของเจ้าเทอร์โบเครื่องเล็กเครื่องนี้มันก็จะมีมอเตอร์อยู่ตรงนี้นะคะ มอเตอร์เล็กๆอยู่ตรงนี้ ก็เอาไว้ใช้สำหรับเป่า ใบไม้แห้งอะไรแบบนี้นะคะ ตอนนี้แบตเตอรี่หมดแล้วค่ะ แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนแล้วค่ะ ในบางครั้งป้านิดก็จะต้องใช้ไม้กวาดนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวตามมาดูว่าป้านิด จะใช้ไม้กวาด นี่แหละนะคะ บางทีถ้าหากว่า แบตเตอรี่ทั้งสามอันมันจะมีแบตเตอรี่อยู่สามอันสำหรับเอาไว้เปลี่ยนนะคะ ถ้าหากว่าเราใช้งานเยอะแบตเตอรี่มันก็หมดค่ะ ก็จำเป็นจะต้อง ใช้ไม้กวาดมือนี่แหละนะคะ ภารกิจกำจัดลูกเมเปิลเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ คุณลุงเปิดการาจเปิดโรงเก็บรถ เดี๋ยวตามปนิดไปดูในโรงเก็บรถคุณลุงว่าคุณลุงมีอะไรบ้าง ในโรงเก็บรถของคุณลุงก็จะมีรถแข่งความเร็วสูง ห้าร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ สำหรับรถคันนี้ค่ะ เป็นรถความเร็วสูงนะคะเพื่อนๆ คุณลุงเขาไม่ค่อยได้ใช้หรอกแต่เขาหวงนะคะ เขาไม่ค่อยขับหรอก เขาเอาไว้ขายต่อนะคะ คุณลุงเขาเอามาซ่อม แล้วก็อยู่ในสภาพใหม่แล้วนะคะ ตอนนี้ ดูข้างในบ้างค่ะ นั่นค่ะ ข้างในใหม่เอี่ยมแจ่มเลยนะคะ เมื่อวานคุณลุงก็สตาร์ทแล้วก็เอาออกไปจอดที่ลานจอดรถอยู่นะคะ ในลิ้นชักตรงนี้จะเป็นอ่าลิ้นชักเป็นล็อกเล็กๆนะคะ คุณลุงเขาก็จะเก็บน็อตเก็บสกรูของเขาอยู่ในนี้ มันเยอะมากนะคะเพื่อนๆค่ะเครื่องมือของคุณลุงสำหรับการซ่อมรถซ่อมโน่นนี่นั่น เขาจะเก็บไว้ที่นี่ค่ะ ในห้องในโรงเก็บรถนี่แหละนะคะ ก็ฝั่งนี้ก็มีอีกนะคะ บอกแล้วว่าคุณลุงเขามีเครื่องมือมีอุปกรณ์ครบทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซ่อมรถซ่อมบ้านซ่อมก๊อกน้ำ มีสิ่งเดียวที่คุณลุงไม่ทำก็คือซ่อมไฟฟ้าคุณลุงไม่ชอบนะคะ เนี่ยค่ะ มีแต่เครื่องมือทั้งหมดเลยนะคะ ในตู้นี้มีเป็นไขควงเป็นอะไรทุกชั้นเลยนะคะ ตรงนี้ และโรงเก็บรถอีกห้องหนึ่งคุณลุงก็จะใช้เก็บรถเบนซ์แต่ว่าปานิดไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นเบนซ์รุ่นไหน คันนี้ คุณลุงซื้อมานานหลายปีแล้วนะคะ และคุณลุงเก็บไว้เพื่อที่จะขายเมื่อมีคนให้ราคาดีค่ะ และที่คุณลุงคลุมผ้าไว้นั่นก็หมายถึงว่าเวลาที่มีเพื่อนๆมา เพื่อนๆเขาจะได้ไม่ต้องไปแตะต้องบนรถของคุณลุงเขานั่นเองนะคะ มันจะได้ไม่ต้องเกิดรอยขีดข่วน และที่เราเห็นป้ายต่างๆที่ติดอยู่บนข้างฝาผนังนั้น ป้ายเหล่านี้มีราคาทุกชิ้นนะคะเพื่อนๆ นั่นก็หมายถึงว่าสามารถขายได้ค่ะ
เพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้ว หากเพื่อนๆชอบ ป้านิด ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อนใหม่ที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะป้านิดออกคลิปพรีเมียร์ในทุกวันเวลา สิบแปดนาฬิกา เวลาประเทศไทยค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณมาก บาย